รอใบฟ้าค่ะอาจารย์เคยบอกว่าบอกจากปากแล้วแหละนะมันก็ตัวเดียวกันแต่ถ้าเห็นใบฟ้ามันคือเห็นสามตัวถูกไหม เพราะคนทำคนเดียวกันนะเลขมันก็ไม่ต่างกันหรอก เพราะว่าชุดที่อาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์เด่นบนเด่นล่าง ถูกไหม เลขสองตัวเด่นศูนย์และแปดเพราะฉะนั้นใบฟ้ามันก็มีศูนย์กับแปดเท่านั้น <laughs> อ้าวเพื่อจะได้ตัดสินใจนะจะได้เห็นกันนะครับเอาพิมพ์ น้อยลาวเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะได้นะครับที่จะเห็นใครเห็นมั่ง หรือใครเห็นที่อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่แล้วเราพิมพ์ให้หน่อยอยากรู้ เอฟ ซี ที่ติดตามสวัสดีครับคุณโอเล่สวัสดีครับคุณปูหรือคุณภู คุณ สุรวยนะครับนะ เห็นนะแสดงว่าทุกคนเห็น นะ เห็นแล้วก็จะบอกว่าอั้นค่ะอาจารย์ตัวนี้อั้นเวลามันออกคือหวดมังหันเมื่อไรได้ เพราะวิเคราะห์แล้วมันอั้น ถึงไปซื้อมาก่อนอย่างน้อยเนี่ยลอตเตอรี่มันคือแนวทางสลากกินแบ่งก็คือล่างเนี่ยพี่น้อง แล้วเฮาก็บ่ต้องไปเล่นล่างอย่างน้อยเฮาก็ไปยังไปซื้อไอ้ ฝุ่นเนาะนะ กันมาเฮาอยากได้สองเด้งเฮาก็จังมาซื้อไอ้ใต้บาดาลนะจังซี่แหม ใต้บาดาลปุ๊บเฮาก็สิได้สองเด้งลอตเตอรี่เฮาก็ได้อันนั้นเฮาก็ได้จังซี่นะ ป้องกันนะแนวความคิด นะครับ นะอาจารย์ซื้อเยอะอยู่นะงวดนี้ก็ถือว่า ก็สั่งญาติญาติที่เลย อยู่ ยี่สิบใบเพิ่มอยู่ ขนาดเขาก็คิดกันเองก็สนับสนุนนั่นแหละก็ราคามันก็ต่างกัน มันก็ต่างจากที่ไปเอาที่ศูนย์นะก็ไม่ได้ว่านะครับก็ช่วยเหลือกันนะครับ นะก็ทำธุรกิจแล้วก็อุ้มชูดูแลทุกงวดนั่นแหละ นะครับเราก็ซื้อ ซื้อแล้วล่ะแต่ว่าอยากสนับสนุนนะครับอยากสนับสนุนญาติพี่น้อง ก็ช่วย ไปอยู่สี่ชุดอยู่ ยี่สิบใบไม่ใช่เออยี่สิบห้าใบนะครับ เห็นแล้วเนาะ เมื่อวานไม่ได้ดูค่ะเอาก็ยังอยู่ใน ในไลฟ์สดยังไม่ลบไลฟ์ได้หรอนะอยู่ในเพจนี้แหละนะครับอ.กรพาจ๊วดนะ ใครเป็นเฟซส่วนตัวหรือไม่ส่วนตัวน่าจะเฟซโพสอาจารย์เป็นสาธารณะนะจะแท็กไปยัง อาจารย์ เฟซของกรกฤศินแท็กมายังอ.กรพาจ๊วดและโก้ปนวิทย์ นะครับ อันนั้นเป็นบางส่วน นะก็คือไปที่ ที่ไลฟ์ให้เมื่อวานอะไม่ใครเห็นแล้วไม่เห็นอ่ะอยากดูใช่ไหม หรือจะ เห็นค่ะแคปไปเรียบร้อยแล้วจะว่ามันอันนะแต่ว่ามันอันแน่นอนแหละ นะไงก็อันนะ ถ้า หรือเขาดูไลฟ์สดเราก็ไม่รู้ว่ามีมี เอฟ ซี ที่ติดตามอาจารย์นะมันเขาเป็นสมาชิก ชมรมลอตเตอรี่สี่ภาคพวกนี้ไวมากเขาจะมีห้องไลน์เขาเนี่ยเลขตัวนี้ของอาจารย์โน้นเลขอันนี้เขาจะไปลงในกลุ่มเขาจะมาเอง มันถึงไม่แปลกเลยว่าทำไมมันเป็นกระแสเดียวกันเหมือนตลาดหุ้นเลยตลาดใหญ่ๆเนี่ย ขายลอตเตอรี่ใครต้องต้องไปดูด้วยตัวเอง ราคาเหมือนกันเป๊ะ พอสักพักอยู่ ห้าสี่หมายความว่าห้าใบห้าร้อยสี่สิบ เราก็ไปดูจากที่อื่นปั๊บปั๊บว่าจะกลับมาอ่าไปแล้วขึ้นเป็นเขาเอาไปแล้วก็จะขึ้นขึ้น เอาห้าหกซะแล้วนะแวบแวบแวบเดิน หกศูนย์ศูนย์ หกร้อยแล้ว ในเลขตัวนี้เออ ที่จะเดินเพราะอะไรต้องการที่จะเอาหลักร้อยนั่นไหม ถ้าเอาสองตัวตัวไหนก็ได้ที่อาจารย์จะไปหาให้มันได้หลักร้อยนะครับ เออมันเหมือนเขาอาจจะมีห้องไลน์กันแหละเนาะ เลขตัวนี้เป็นที่ต้องการมีไหมมีไหมอาจจะส่งดู ขายเหมือนกันปึ๊บปึ๊บเลขแรกอาจจะถูกเราก็ แรกๆเราไม่รู้ ใช่เลขเราเราก็รีบตะครุบก่อนนะก็เลยเป็นประสบการณ์เพราะว่าเพื่อนๆที่เคยเขาขายลอตเตอรี่เขาบอกว่าดูไว้ก่อนใจเย็นๆนะอย่าเห็นอะไรจะเพิ่งเอาเนาะดูหลายๆเจ้าโอ้ใช่พอเราเห็นแต่ก่อนเราตะครุบพอไปเจอเอ้า ห้าศูนย์ศูนย์แสดงว่าห้าร้อย <laughs> เราไปเห็นห้าร้อยเอ่อยี่สิบเราก็เอาไปเห็น เห็นเลขเราอันมันห้าร้อยสี่สิบไปเดินไปเดินมาห้าร้อยยี่อย่างเงี้ยโอ้ นะเอาไปมาเขา เหมือนตลาดหุ้นนะนะรู้เลยรู้เหมือนตลาดหุ้นนะครับเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ดูภายในเลข ลอตเตอรี่นี่แหละอ่ะ อ่ะจะขึ้นให้ดูยังไม่เห็นใบฟ้า ใบฟ้าอยู่ตรงนี้อ่ะ จะเอาตัวที่ตัวตัวอาจารย์เล่นเลยหรือยังไงอ่ะนะดูให้ ใครไม่เห็น ดูดูหลักร้อยนะครับดูสังเกตนะจะได้ไปจำจะได้จำไปใส่ใบฟ้า แต่ใบฟ้าอีกตัวหนึ่งอาจารย์ไม่ได้เอาหลักร้อยใส่ก็คือหางหางสุดท้าย นะ หางสุดท้ายก็เลยเอาเป็นทะเบียนรถตัวเองนะครับ อันนี้จำไว้นะจำไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวนี้อยู่ในใจเลยค่ะอาจารย์หนูฝันว่าจับปลาช่อนตัวใหญ่ เอาขึ้นมาบนบก เอามีด ฟันโดนตรง แถว ปากปลาขาด ตั้งใจจะซื้อห้าแปดเจ็ดนะ อ่ะ ห้าแปดเจ็ดใช่ไหมอ่ะทุกคนอันนี้แล้วอยากเห็นใบฟ้าเอาทุกคนพิมพ์ใบฟ้าจำเลขแคปไว้แล้วนะ ถ้าเห็นใบฟ้าก็จะอ๋อ เพราะหาซื้อเลขสามตัว นะเห็นศูนย์สี่ก็ มันจะเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วมาศูนย์สี่มันมันก็อยู่ที่ ห้าใบห้าร้อยสี่สิบ ถ้า หลักที่เป็นของอาจารย์เนี่ยมัน ห้าหกห้าแปดแต่วันนี้น่าจะเพียง นะ ดูใบฟ้า นะครับ ใบฟ้างวดที่ผ่านมามันก็ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังก็ไม่ต่างกันนะครับกับชุดที่อาจารย์ให้นะครับอันนี้คือของใบฟ้า แต่ไม่ได้นับงวดนี้เป็นสถิติใหม่ของปีใหม่นะครับก็คือตัว นี้นะครับวันที่สิบเจ็ดเมื่อกี้ทุกคนเห็นลอตเตอรี่แล้วใช่ไหม เห็นไหมเลขสามตัวอะไร นะครับมันจะต่างกันคือหางสุดท้ายที่หลักร้อยเป็นศูนย์ นะครับเพราะเลขอาจารย์เป็นเด่นศูนย์เด่นแปดนะ กลัวมันช้ำไอ้นั่นนะ ซ้ำร้อยเก้านะแม่ ร้อยเก้าที่อาจารย์ให้ฟันศูนย์มันไปอยู่หลักร้อย อันนี้ไม่ได้ฟันเนี่ย <laughs> เป็นเด่นศูนย์กับแปดนะครับก็เลยเอาตัวเด่นมาก็ก็ศูนย์สูตรหลักร้อยมันก็มีอยู่เหมือนกันมันก็เด่นศูนย์เด่นแปด นะครับก็อยู่สามหางถามว่า ตัวเจาะมันก็จะต่างกันอยู่สองหางกับชุดที่อาจารย์ให้ไปก่อน นะครับมันจะต่าง จากตัวนั้นมันมันมันไม่มีแปดหนึ่งมันเป็นแปดศูนย์นะครับก็เอาแปดศูนย์ที่มีศูนย์ไปไว้บน นะครับชุดนั้นมันเป็นหนึ่งศูนย์เป็นศูนย์หนึ่งก็ไม่มีศูนย์หนึ่งเท่านั้นมันต่างกันแค่นั้น นะครับภายในในสองชุดเนี้ย ที่อาจารย์ให้ก่อนมันไม่ต่างกัน นะครับ มันจะต่างคือ มีแปดหนึ่ง เพราะว่าแปดศูนย์อันนั้นมันก็เป็นศูนย์แปดแล้วเนาะเออประมาณนี้ มันมันมีสองสูตร มันมีสองสูตรนะครับ แต่อยากทำเก้าหางแต่มันก็ทำไม่ได้ก็เลยแยก นะครับแต่เลขสามตัวก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ เห็นไหมที่นี้ มันต่างกันไหมตรงไหนล่ะทีนี้ ไม่ทัน คืออะไร ไม่ทันลัตตี้จ้ะอาจารย์ไม่ทันลัตตี้คืออย่าง <laughs> เพราะเข้าใจคุณละไม แช่ไว้เห็นเบิ้งเห็นนี่ยัง ลอตเตอรี่ก็ให้เห็นแล้วนะครับมันต่างมันจำได้ไหมล่ะที่อาจารย์โชว์ลอตเตอรี่ถ้าแชร์ไปแล้วไปกอดูวิเคราะห์ลอตเตอรี่อาจารย์กับชุดสามตัวมันอันเดียวกันไหม